จับตาดูดีๆครับเก่งเจอเก่งเลยครับคู่นี้ ถือว่าระดับแถวหน้าของ
แข้งซ้ายนี่ตวัดแป๊บเดียวนี่บางทีอาจฝันหวานได้ครับคู่ต่อสู้ เบิ้ลแข้งขวาเลยครับ นี่แหละครับแม่ต้องไต่คูไต่ปลามากครับกำไลเพชร
โอ้
อ้าวยังไงครับโอ้โห ค่อยๆย่อลงไปครับ
ย นี่ครับจังหวะถอยหลังพอดีครับแล้วจิ้มปักเข้าไปครับ
โอ้โหดูครับแขนพาดเชือก
นี่ครับนี่ครับด้วยประสบการณ์นะครับชาวต่างชาติ ไม่รีบครับมา
โอ้โหเป็นโรคท้องบางซะงั้นครับปาสคาครับถล่มแหลกนะครับกำไลเพชร
นอนฟังนับถึง8ครับมวย3ยกนี่
ไม่เป็นไรครับโดนลำตัวนี้มีหันรีหันขวางครับปาสคา จิ้มลำตัวอีกแล้วครับกำไลเพชรเห็นเป้าแล้วครับ
เห็นแล้วครับเห็นอะไรบางอย่างแล้วครับสุดอีกแล้วครับ สุดอีกแล้วครับไหวหรือเปล่าครับ โอ้โหเจอตัดใช้โครงต่อยลิ้นปี่เข้าไปเป็นนับครั้งที่2ครับ
ล้วนนะครับ นี่ครับโอ้โหซ้ายดีสูงอีกแล้ว
ตูครับ เป็นเจ้าของค่าย
โอ้โห โอ้โหนี่เลยครับเตือนแล้วครับ
หลับเลยครับ
แม่แข้งซ้ายครับ
โอ้โหไวมากครับ โอ้หลับนิ่งเลยครับหลับนิ่งไปเลยครับ
โอ้โหแรงจริงๆครับแข้งซ้ายของกำไลเพชรครับ ดูกันอีกครั้งครับ
โอ้โหเต็มกรามเลยนะครับ ปั๊บ แล้วดูดีครับป๊าบเข้าไปครับโอ้โห ไม่ร่วงก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ
เร็วจริงๆครับลำตัวไปก่อนครับ แล้วก็ซ้ายขึ้นบนครับ
นั่นครับไปร่วงอยู่หน้าสมรสคำสิงห์นั่นแหละครับพี่ชายของสมรักคำสิงห์ครับดูครับโอ้โห เต็ม
ดูกันอีกครั้งครับ
โอ้โหเต็มกรามเลยนะครับ ปั๊บ แล้วดูดีครับป๊าบเข้าไปครับโอ้โห ไม่ร่วงก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ
เร็วจริงๆครับลำตัวไปก่อนครับ แล้วก็ซ้ายขึ้นบนครับ
นั่นครับไปร่วงอยู่หน้าสมรสคำสิงห์นั่นแหละครับพี่ชายของสมรักคำสิงห์ครับดูครับโอ้โห เต็ม
ดูกันอีกครั้งครับ
โอ้โหเต็มกรามเลยนะครับ ปั๊บ แล้วดูดีครับป๊าบเข้าไปครับโอ้โห ไม่ร่วงก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ
เร็วจริงๆครับลำตัวไปก่อนครับ แล้วก็ซ้ายขึ้นบนครับ
นั่นครับ
ยอดไปเลยนะครับกับการเตะก้านคอ And your winner by way of technical knockout, red
เป็นชัยชนะอันเฉียบขาดของกำไลเพชรอยุธยาไฟยิมครับวันนี้เตะก้านคอน็อกปาสคาลยัสเควิชไปได้ในยกที่2